พี่ทำงานอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้
มีเบื้องต้นครับตอนนี้
ย ทำงานกูสุดยอดเลย
ผมเรียบร้อยแล้วกระดกกระดกแป๊บ
ตอนตอนนี้ให้ประกันสังคมสำรวจทั้งหมดเลย
ใช่แล้วผมผมต้องการว่าสัก สักเจ็ดวันอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะกลับจากภูเก็ตเพราะไอ้
ประสานงานกระจายให้มีประสิทธิภาพขอขอบพระคุณขอบพระคุณท่านท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีแรงงานมากครับที่ที่เป็นธุระจัดการ การเยียวยาช่วยเหลือผู้รับจ้างเอาไว้อยากให้วิกฤตการณ์นี้มันจบไปโดยเร็วนะครับท่าน
ท่านนายกก็ฝากว่าพวก เจ้าของกิจการที่พอมีกำลังที่ดูแลลูกน้องเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยซื้อร้านข้าวร้านอะไรแถวๆข้างล่างแล้วที่มันส่งดูนะว่า
ค่ะก็เดี๋ยวอ้วนจะเป็นผู้ประสานให้อะค่ะท่าน
ไปส่ง อาหารแล้วไปส่งให้เขาที่ที่ที่สมาคมก็ได้
เดี๋ยวช่วงบ่ายสมาคมจะมาจัดจัดรถมารับล็อตแรกนะครับท่านแล้วเดี๋ยววันหลังๆเนี่ยอาจจะมีการประสานเพื่อการนำส่งอะไรให้มันชัดเจนกว่านี้เพราะว่าเรื่องไข่ไข่เรื่องไข่ไก่ที่ที่คุยกับทางพี่ๆไว้แล้วว่าไข่ไก่อาจจะต้องรีบใช่ครับท่าน
เอาเบาเองนะ ที่ผมกำลังจัดงบประมาณอยู่ถ้าได้นะก็เอาเงินงบของ กองทุนต่างด้าวมาสักสามสิบล้าน ซื้อข้าว วันละล้านบาท มาสองหมื่นห้าพันกล่องกล่องละสี่สิบแต่นี่เราต้องทำ Data ขึ้นมาว่า เดี๋ยว อันดับแรกคือให้หนึ่งอ่ะหนึ่งต้องประสานทางสมาคมว่า แคมป์ไหนมีคนเท่าไหร่ ใครพูดนะแคมป์มันมีไม่ถึงห้าพันคนหรอกแคมป์เนี่ยแคมป์หนึ่งเต็มที่ห้าร้อยเจ็ดร้อยพันเดียว คุณฉีดวันเดียวก็หมดแล้วแต่คุณต้องเอาให้ได้ว่าใครที่รับวัคซีนแล้วยังไม่ได้รับวัคซีน คุณถึงจะไปถูก
เดี๋ยวขอวิดีโอสักครู่นะครับ
ใช่ใช่ก็คืออย่างเราก็ตุนตุนเอาไว้ถึงเวลาอาจจะช่วยเหลือแรงงานได้เยอะ ใช่ครับแล้วพอเป็นพวกนี้ไปถึงปุ๊บอย่างน้อยอ่ะไปถึงปุ๊บแล้วก็อิ่มอิ่มไปได้หนึ่งมื้อ ใช่ วันนี้วันนี้พอปิดบทมาอย่างที่พวกที่ปรึกษาก็ทยอยบทมาแต่ว่าประเด็นคือประเด็นคืออย่างตรงนี้คือคนที่กระทบมากสุดคือแรงงานซึ่งแรงงานคือเขา เรียบร้อยแล้วกระดกกระดกแป๊บ
ไป มาตรการ